อ้อยมาอ้อย
รอแป๊บนึง
อ้อยอ้อยลูก
ไอ้กำลังวิ่ง มีตัวเอาเนี่ยสนิท
อืมนี่
ตาย
กูสิตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ต่อต่อต่อ
ได้
ต่อต่อ
เฮ้ยมันโหนเอ้ยมันบิน
เฮ้ยไอ้ห่าไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
แล้วกูโหนเลย
หาละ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 หา
เล่นยาก <laughs> วันนึง โหนโคตรมั่วเลยตอนนี้
นี่ไงตอนไม่ชอบ
เอามันสู้ตาย สู้ตาย ทีเดียว เนยทีเดียว เออสวย อุ้ย
โอ้ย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 
เนยมันเล็งเนยมันเล็งถอยวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยมันฟาดกูฟาดกูมันฟาดกู
เอาถอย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 เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้
เย้มึงไม่ถอยมึงเล่นเนาะ
เอา <laughs> ไม่โดนนี่
โอ้ย
วิ่ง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  มัน
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปซ้ำไม่ทัน โอ้ยเมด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 อย่าทำเมดกูอย่าทำเมดกู
เมนเอ้ยได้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 
เออฮ่าฮ่า
ตัวหนึ่งอีกตัว ลำอากาศ
กูสู้ชีวิตมากๆเลย
ไปช่วยเมดไม่ทัน
แต่ก็ขิดแล้ว อะไรป่าดิ
อีซี่
อืม
คิ <laughs> ซี่ป่า เฮ้ยตึงนะ เคยเห็นเขาเล่นอยู่
ตอนเราคิวเลน
เล่นไม่เป็น
ตอนนี้
เอาอ้อยเอาอ้อยเอาอ้อย เอาอ้อย
อ้อยได้ได้ได้
เย้ เดี๋ยวมึงดูไอ้ตอนเล่นอ้อยเด้อ
ได้ตึงนะตึงนะ หมายถึงอ้อยคนอื่นนะไม่ใช่อ้อยกู
ก็
โหมีทั้งซาต้า เออ
สตาร์โลม่วงเลยนะ
เออ
ไหวอยู่ไหวไหวไหว
เออ
ไหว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 ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
เฮ้ยมันรอดได้ไงโอ้
อืมอืมในป้อม
มันจุกมันจุก
หัวไม่โดน
ตรงนี้ พี่ลูกพ่อ น้องพี่
นิดเดียว
เออ
โดน
เออ
ทองดี
ไป
ทองดี
ทองดีเกือบขีดทองดีเกือบขีด รออ้อยแป๊บนึง
เออผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ทองดี ทองดีขอบคุณกูด้วยทองดี
ไปมาโดนเอลสูเลงอยู่นะเอลสูเลง
ทองดี
อะไรนะน้องเอลสู แป๊บนึงนะ เออตายไป
เยดออยตัวตึง
อุ้ยอุ้ยซาต้ามา มันบินแล้วมันบินแล้ว
เย็ดแม่
เนย
ไอ้เหี้ยเครื่องไม่ตกด้วย
มึง ตายเลย
ต้องเลยไปเอาอะไร
ได้สวย
เออ
เพื่อน
สวยสวยถอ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 ยแป๊บนึง
เพราะว่า
อยู่
กลัวนี้
เย้ต่อต้านตัวตึง
<laughs>
เครื่องไม่ตกเลยเมื่อกี้
ตัวตึงสุโขทัย อุ้ยเอลสุ
เลยน้อง
เอลสุมันยิงกู
ตอนลูกพ่อ
นิดเดียวนิดเดียว
ตอน ตอนหนีไปลูกตอนหนีไป
หู พ่อ ป๊าป๊ารอดไหม
ตอนหนีไปลูก รอดครับ
เฮ้ยเอลสุแป๊บนึง
ตอนหนีไปลูก
อดทนไว้ มาแล้ว
มาแล้วพี่แวน
มาแล้วตัวตึง
เย้
ตัวตึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วหืม
เย็ดเย็ด
หืม
เย็ดเย็ด
เดินนำ <laughs> เดินนำเลย
หืม
เดินนำซับตัวตึงเรา
เดินนำท็อป
ฉันใช่เด็กดื้อเหรอ
เดินอย่างแหลมมาเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยทองดี ในเวลาลัด <laughs> ไม่ทัน
ต้องออกอะไร
ออกไป
ออกจากเกม
ล้มลูก เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเดินแหลมลูก น้องเนยถอยลูกถอยน้องเนยถอยถอยถอย
เอานั่น เอ้ยได้ปะน่ะ
ถอยถอย ไม่ได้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  อ้อยมาอ้อย
รอแป๊บนึง
อ้อยอ้อยลูก
ไอ้กำลังวิ่ง มีตัวเอาเนี่ยสนิท
นี่
ตาย
นี่ กูสิตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ต่อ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 
ได้เฮ้ยมันโหนเฮ้ยมันบิน
ต่อต่อ ต่อ
เฮ้ยไอ้ห่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
แล้วกูโหนเลย
หาละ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 หา
เล่นยาก <laughs> แป๊บนึง โหนโคตรมั่วเลยตอนนี้
นี่อะไรตอนลูกพ่อ
เอามันสู้ตาย สู้ตาย นิดเดียว เนยนิดเดียว เออสวย อุ้ย
หนีโอ้ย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 
เนยมันเล็งเนยมันเล็งถอยวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยมันฟาดกูฟาดกูมันฟาดกู
เอาถอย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 เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้
เย้หนูไปถอยมันเล่นเนาะ
เอา <laughs> ไม่โดนนี่
โอ้ย
วิ่ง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  มัน
ไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปซ้ำไม่ทัน
อุ้ยมันรอดอ่ะอยู่นิดเดียวเอง
เย็ดเย็ดเย็ดกูโดนกูโดน
รอตัวตึงมาก่อนแวนกำลังขึ้น
เธอก็เรียกเธอโอ๊ย
เย็ดเย็ดเย็ดกูโดนกูโดน
มาแล้วมาแล้ว
เย็ดน้องเนยถอย
โอ้ยเหี้ยมันเยอะไอ้แคทไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอยน้องเนยถอย
เรียบร้อยสตาร์บิน เอาโหนไม่โดน
โอ้โห โอ้โหน้อง
กูติดหินไอ้เหี้ย กูเข้าไปแล้วตัวไปไถหินอยู่อย่างเงี้ย
หายคู่ ดูฟอเรนยืนแอคก่อน โอ้ย โอ้ยโอ้โหมาขนาดนี้ได้ตัวหนึ่ง หรือเปล่า
คาวาอิเหมือนกัน
เฮ้ยสวย เย็ดเย่เย็ดเย็ด
เย้ เย้ เย้
เย็ด
ทำดีทำดี ทำดี
เย็ด
เย้
ป้อมแตกไปดิไอ้เหี้ย
แตกแตกแตกถอยเนยถอย
กูรำคาญให้
ว้า
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ขอบคุณที่ปักให้นะ
เนยเนยสตาร์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องเนย
ถอยถอยไม่ได้วะ
น้องเนยน้องเนย
อุ้ยว้าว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 
เอ้ย
เดียวนิดเดียวอ้าวิ่งวิ่งวิ่ง
มันแรงจัง
วิ่งสตาร์ชิว อู้ไหวปะนั่นได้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  เยสเนยเยสหลบได้ปะเยส
อุ้ยยึดแม่ยึดแม่ยึดแม่
เอาไอ้ได้ได้ได้อันติอันติอันติเอาชู
ยึดแม่อันตีกูใช้ไปแล้ว
เย
รอดเออ้เยส ตัวตึงตัวตึงตัวตึง
เจอ
ได้ป้อมได้ป้อม
เจอ
เอาคลิปไม่เข้าคลิป พี่มิวเราเกือบขีด
เย้
โคตรตึงอ่ะคนเนี้ย
เย้ ทำลูกกูเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
เย้ น้องเนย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 ถอยถอยถอยน้องเนย
ไหวปะ
ยู
แป๊บนึงนะ
มาดิไอ้เหี้ย
มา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  เฮ้ยมันเป็นรอยอะมันลอย
เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ตายสวย
นี่
เออ
มีความสุขจริง
อีกตัวนึง ตายเออ เย้
เย้โลลิออน
เริ่มแรงละ
สลันตีป้อมป้อมสลัน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้า ตัวหนึ่งตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้
ลูกกูเฮ้ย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  เฮ้ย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  เอาลูกกู เหี้ย
เราตามกูขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันลุม ตอดขีด
เย
เย็ด้เย็ดเย็ดโอ้โหไปกลางดงตีน
เย้
ตายไปสัตว์ เข้าไปเป็นยุงเลย
เย
เย้เนย้เนยของกู
เย้
อีก4ตัวจะครบ30แล้ว เย็ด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  ตาย
เย้
เฮ้ยแรงว่ะติดใจละ
เย้ฟอเรนฟอเรนฟาราติโลฟาราติโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดหิน
เย้
ได้ได้ได้สวย
เอ้ยเอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
อะไรเล่นอะไรของกูเนี่ย โหนโคตรมั่ว
เอ้ยเมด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 อย่าทำเมดกูอย่าทำเมดกู
เมนเอ้ยได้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 
เออ
ตัวหนึ่งอีกตัว Sing, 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 sing. ลำอากาศ
กูสู้ชีวิตมากๆเลย
แต่ก็ขิดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ทองดีพี่ขอโทษ
แม่งวิ่งวนไปวนมา
ไอ้สตาร์บิน ปีกหัก
เย็นมึงอย่าเดินนำดิ
เยสเอ้ยได้เยสเยสเลยอันตีอะไร เยส
กูทำเต็มที่แล้ว
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เย็ดปลาดอกเหล้าเย็ด
หลังหลังน้องเนย
ใครเขาก็เห็นว่ากูบิน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
รอแป๊บนึงป่ากำลังล่น
อุ้ย
เย็ด
หลับปีเหี้ย
ตาย
กูจะตาย
ได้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  ตาย
เย็ด เย็ด เออดิ
มันบินมันบินติด
เย็ดลูกพ่อแล้ว
มันบินติด มันบินติด นึกว่ามันจะปีกหัก โคตรห้าวเลย
เย็ดทองดี
ทองดีเอามัน
อะไร
เออแล้วก็แหลก เรียบร้อย
<laughs> ป้อมไม่แตกวะ
มาช่วยแล้วเอามาโหนโดดไม่ติด โดดไม่ติด โดดไม่ติด ตอนโดดว่า เอามันเอามัน เออเอาได้ เอามันเอามัน เอามัน เออ
เย็ด
เออเออ เออไม่ตาย
เย็ด
นิดเดียว
บัฟฟ้ามันทำอะไรได้นะตอน
เพิ่มมานา
แล้วสีแดงอ่ะ
สีแดง ไม่รู้ดิ
เย็ดเมดเราเย็ด
เฮ้ยได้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  โดดโดดเอามันบิน อ้า เอาไอ้ที่มันฟิกเกอร์โยก ได้ได้จบได้จบได้นั่น
สลันสลันแครี่สลัน สลัน ป้อมสลัน
โหเล่นโคตรมั่วเลย
ยิงอยู่กูยิงยิงยิงอยู่สาบ
สลัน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 
กูยิงอยู่
ป้าป้อมตี เออสวย
เย็ดสลันเต้นว่ะ
เดี๋ยวตัวตึงตัวตึง นี่ น้องอ้อย